คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่ควรขี่จักรยานรับชม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Casinoland88 ในสล็อต PG ออนไลน์นะครับ กับเกม Dimsum Mania หรือว่าติ่มซำสล็อตเสี่ยงโชคนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กำไรกันหรือไม่กับเกมที่ใช้ทุนในการเล่น 25 บาทเท่านั้นนะครับ max bet อยู่ที่ 25 บาทนะครับ พร้อมฟีเจอร์หมุนช่องสล็อตเองได้นะฮะ มาเราเริ่มมาเลยที่ทุนสูงสุด 25 บาทนะฮะ พร้อมแล้วไปเลย รอบแรกฮะยังไงฮะโอ้โหมาเลย105 บาท กำไรนะฮะ5ตัวเหมือนสุดยอด มาฮะ ก็ยังได้อยู่นะแต่ว่า ก็ยังได้ครับ free spin free spin ไหม free spin ไหม ฮะโอ้โหทีเดียวได้ free spin ลุ้น free spin เลย ยังไง free spin ฮะ ออกแล้วฮะ55 บาทพร้อม15 free spin หมุนฟรี15รอบนะครับลุ้นแจ็คพอต ยังไงดี ถือว่าเร็วมากเลยนะโอ้โหแจ็คพอตแตกง่ายมากเลยเนี่ย60ครับตาแรกยังไง15รอบเลยนะฮะหมุนฟรีได้15รอบเลยนะฮะมาลุ้นกันว่า มาแล้ว54สะสมเงินรางวัลไปเรื่อยๆนะฮะมาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะฮะ ผมบอกแล้วว่า Casinoland88 สล็อต PG เป็นสล็อตที่แตกง่ายมากครับมาแล้วฮะปั๊ม combo ฮะ456นะไปกันต่อเลยอีก10รอบ10รอบฮะโอ้โหไม่อะไร free spin นะ เอายังไงดี ยังไงดีมาให้15 บาทฮะ ไปครับอีก8รอบหมุนกันไปเลยยาวๆจ้ะ หมุนกันไปยาวๆเลยจ้ะยังไง ยังไง ไม่ได้ฮะแต่เหลืออีกตั้ง4รอบแต่ตอนนี้เราก็ได้มาเกือบพันแล้วนะฮะ กับการ free spin ถือว่าเป็นเกมที่แตกง่ายมากเลยนะอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นเพราะว่าลงทุนน้อยขั้นต่ำ25 บาทเท่านั้น พร้อมหรือยังฮะ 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 ยังไงดี ยังไงดีขอหน่อย ขอหน่อยวาย2ตัวแล้วมาอีก120ครับถือว่าใช้ได้เลย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมา6ไปเอามาดูกันว่าเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับ834 บาทจากการกดได้ free spin 25 บาทถือว่าเป็นกำไรที่สุดยอดมากเลยนะฮะ ใครที่อยากจะเริ่มเล่นเราแนะนำจากเกมนี้นะครับที่ใช้ทุนน้อยในการเล่นนะครับ25 บาทมาเราก็หมุนกันต่อเลยเราไม่พอแค่นี้หรอก มาฮะ15ครับ เล่นง่ายมากเลยนะครับเกมนี้เข้าใจง่ายทำคอมโบได้ แล้วก็ช่องข้างล่างนี้ก็สามารถ หมุนเอาโหมาอีกแล้ว145ครับ กำไรพันนะ กำไรพันแล้วฮะจากการเล่น25 บาทถือว่า รวดเร็วมากเลยนะใช้เวลาไม่ถึง3นาทีนะฮะ3นาทีเท่านั้นเราได้เงิน 1,000 บาทกับการลงทุน25 บาทนะครับ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นลงทุน มากเลยนะจ๊ะ ไม้10ไม้10ยังไง ยังไงครับยังไงฮะแต่ว่าตอนนี้เรากำไรไปแล้วนะฮะเราก็ไม่ต้องซีเรียสกับอะไรทั้งนั้นนะครับเราก็กดไปชิวๆกับทุน25 บาทเราทำได้ขนาดนี้แล้วใครที่อยากเล่นก็เข้าได้ที่ Casinoland88 นะครับมาอีก200 บาทนะครับ ก็วันนี้พอดีกว่าให้ทุนกำไรมันอยู่ที่ 1,000 นะครับใครสนใจก็เข้าไปเล่นได้ที่สล็อต PG Casino 888 นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับเราจะมาลงคลิปกันทุกวันเลยเนาะ ฝากไว้ด้วยเกม Dimsum Mania ครับ